สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่หมอพิเชษฐ์ เก้าสิบ ปีแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ หลังนะครับ เราเอาผิวหนังออกก็จะเห็นตรงนี้เลยนะครับ จะเห็นเป็นกล้ามเนื้อกับเอ็นเลย หลังจากกล้ามเนื้อไปแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับ ตรงนี้เป็นที่เกาะของกล้ามเนื้อและเอ็น ต่อมาเป็นกระดูกเลยครับ มันตื้นนิดเดียวเลยนะครับ ตื้นนิดเดียวเลย และตรงกลางก็เป็นไขสันหลัง ตรงนี้เป็นกระดูกสันหลัง เป็นหมอนรองกระดูกสันหลัง และตรงนี้เป็นเส้นประสาทขา <coughs> กายภาพของกระดูกหลังมีแค่นี้ครับ ปวดหลังเกิดจากอะไร ส่วนใหญ่นะครับ ถ้าปวดหลังอย่างเดียวอะเกิดจากเอ็นหลังกับกล้ามเนื้อหลังอักเสบ ทำไมมันถึงอักเสบ หนึ่ง นั่งหลังค่อม สอง ยกของหนัก มีแค่สองเรื่องเองครับผมครับ พอเรานั่งหลังค่อม แล้วเรายกของหนักอะครับ เอ็นมันจะดึงรั้ง กล้ามเนื้อจะดึงรั้ง แล้วเรายกของหนัก เอ็นก็จะฉีก มันก็จะดึงรั้งอักเสบขึ้นมา เพราะฉะนั้นพอปวดหลังกล้ามเนื้อหลังเนี่ย พอมันเป็นมากขึ้นเรื่อยๆ มันจะเสื่อม มันจะมีปัญหามากขึ้นครับ <coughs> มันไม่เฉพาะกล้ามเนื้อหลังตรงนี้ตรงเดียว มันจะมีปัญหาเรื่องของเสื่อมถึงกระดูก หมอนรองกระดูก แล้วมันก็ทำให้ไปรบกวนการทำงานของเส้นประสาทขาตัวนี้ <coughs> มันทำให้เกิดมันปวดหลังร้าวลงขาได้ <coughs> ถ้ามันปวดร้าวลงขา นั่นหมายความว่ามันไม่ได้เป็นอักเสบแค่หลังกล้ามเนื้อหลังอย่างเดียว มันลามไปถึงกระดูกและหมอนรองกระดูกนี้ด้วย ทำให้ไปรบกวนการทำงานของเส้นประสาทขาตัวนี้ ไปเบียดเส้นประสาทขา มันปิ้นแบบนี้ เห็นไหมครับ ไอ้ตรงเนี้ย แล้วมันก็หายไป เป็น เป็น หาย หาย เพราะฉะนั้นเนี่ย อันดับที่สองเนี่ย กระดูกและหมอนรองสันหลังเสื่อมนะครับ มันทำให้เกิดปวดร้าวลงขาได้ เดี๋ยวหมอจะพูดต่อให้ฟังอีกทีนะครับ ส่วนเรื่องอื่นนะครับ เช่น โรคมะเร็ง โรควัณโรค อันเนี้ย อย่าไปกังวลนะครับ หมออยากให้ระมัดให้ดูเรื่องหนึ่งกับสองก่อน เรื่องของกล้ามเนื้อหลังอักเสบ แล้วก็กระดูกและหมอนรองกระดูกสันหลังเสื่อม พวกนี้เป็นปัญหาของปวดหลังร้าวลงขา เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูสามข้อนี้ก่อนเนาะ อย่าไปกังวลเรื่องมะเร็งหรือเรื่องวัณโรค เรื่องอื่นๆ อย่าไปกังวลเลยนะครับ เมื่อกี้หมอบอกแล้วว่าปวดหลังเนี่ยมันเกิดจากอะไร บอกกันมามาสรุปให้ฟังอีกทีเนาะ ใครเป็น เอฟ ซี หมอพิเชษฐ์ฟังบ่อยๆจะจำได้ หนึ่งก็คือนั่งหลังค่อมที่สำคัญมาก สาเหตุปวดหลังคือนั่งหลังค่อมกับยกของหนักนะครับ ต่อมาคือกระดูกสันหลังเสื่อม อันนี้เป็นปัญหาหลัก ถ้ามันเสื่อมมากๆ มันจะปวดร้าวลงขา นั่นหมายความว่ากระดูกสันหลังและหมอนรองกระดูกสันหลังเสื่อมแล้วนะครับ อีกอันนึงอ้วนนะครับ สี่ ทานอาหารมีแคลเซียมสุทธิน้อย ปวดหลังร้าวลงขาเกิดจากอะไร เกิดจากหมอนรองกระดูกสันหลังปิ้นที่มันร้าวลงขาแบบนี้ครับผมครับ ก็คือเกิดจากหมอนรองกระดูกสันหลังแบบนี้ครับผมมันปิ้นครับผมครับ เอฟ ซี ดูดีๆนะครับ มันเกิดจากกระดูกสันหลังตัวเนี้ย และตัวเนี้ยตัวเนี้ยมันเสื่อม พอเสื่อมปุ๊บเรานั่งหลังค่อมปุ๊บหลังค่อมจะกดแบบนี้เห็นไหมครับ พอกดปุ๊บนี่ก็ปิ้นทันทีปิ้นหลัง ไปเบียดเส้นประสาทขาทันทีเห็นไหมครับ ถ้าเรานั่งตัวตรงๆมันจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไร นั่นคือปัญหาของหมอนรองกระดูกสันหลังปิ้น แล้วมันก็ยุบลงเองได้มันก็แล้วแต่เราเรายกของหนักก็ปิ้นที พอเรานั่งหลังตรงก็ดีขึ้น ถ้าตราบใดที่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ไม่แข็งแรง เรื่องหลังไม่มีทางหายนะครับ เอฟ ซี จำดีๆนะครับหมอพิเชษฐ์พูดถึง เพราะฉะนั้นเมื่อกี้หมอพิเชษฐ์บอกว่าถ้าเกิดเราใช้หลังดีขึ้นปวดหลังปวดหลังล้าวลงขาดีขึ้นจะต้องทำสามข้อครับ หนึ่ง นั่งหลังตรง สอง อย่ายกของหนัก สาม ทำให้กระดูกมันหายเสื่อมหายพรุน ร่างกายเรานะครับต้องการแคลเซียมสุทธิ วันละ แปดร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัมทุกๆวัน ในการทำงานของอะไรหัวใจกล้ามเนื้อเส้นประสาทหลักๆเป็นแบบนี้แต่จริงๆมันใช้ทั้งตัวนะครับ แคลเซียมสุทธิเนี่ยเราได้แปดร้อยมิลลิกรัมทุกๆวันเนี่ยทำให้แคลเซียมในกระแสเลือดน่ะมีแคลเซียมได้ แปดจุดห้าถึงสิบจุดห้า มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ให้หัวใจและกล้ามเนื้อแล้วก็เส้นประสาททำงานได้แล้วเอ๊ะแคลเซียมแปดร้อยเนี่ยมาจากไหน อาหารสามมื้อนะครับผมครับ อาหารสามมื้อนี่ไง คุณครูสอนเราตั้งแต่สมัยเด็กๆอาหารนักเรียนกินอาหารได้ครบห้าหมู่เป็นประจำนะ เอ๊ะอาหารห้าหมู่นั้นนะมันมีเกลือแร่แร่ธาตุอยู่หมู่หนึ่งจำได้ไหมครับ ซึ่งมันจะให้แคลเซียมสุทธิเราแปดร้อยมิลลิกรัมทุกๆวัน นั่นคืออาหาร สามมื้อให้แคลเซียมสุทธิแปดร้อยมิลลิกรัมทุกๆวัน แต่นั่นหมอพิเชษฐ์เขียนให้ว่าเป็นอาหารสมัยโบราณกาลนะครับเห็นไหมครับ เพราะอะไร ปัจจุบันนี้ กองอาหารกระทรวงสาธารณสุขเขาวิจัยมาแล้วนะครับว่าแคลเซียมสุทธิในอาหารสามมื้อคนไทยเรามีไม่ถึงสี่ร้อยนะครับ ทำไมไม่ถึงสี่ร้อย อาหารมันเปลี่ยนไปอะครับผมครับ คือสมัยก่อนนะครับหมอตอนหมอเด็กๆอ่ะหมอไปหลังบ้านหมออ่ะเขามีปูมีปลาปลาซิวปลาสร้อยปลากระหูเยอะมากกุ้งแห้งกุ้งฝอยเพียบกุ้งเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ปัจจุบันนี้มันไม่มีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอาหารปัจจุบันนี้มันไม่มีแคลเซียมเลยมีน้อยมาก มันแตกต่างจากอาหารสมัยปู่ย่าตายายที่เรากินเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้อาหารมีแคลเซียมไม่ถึงสี่ร้อยมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วพอมันมีแคลเซียมไม่ถึงสี่ร้อยมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์จะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายเราใครเป็นบุคลากรทางการแพทย์จะรู้ทันทีว่าแคลเซียมที่มันต่ำกว่า แปดจุดห้า มันจะจีบอย่างเงี้ยครับผมครับเป็นตะคริวนะครับแล้วก็หัวใจมันจะทำงานไม่ได้เส้นประสาทจะทำงานไม่ได้แล้วก็ เอ่อกล้ามเนื้อทำงานไม่ได้มันจะตายครับร่างกายจะตายภายในไม่นานนี้ หลายๆคนก็จะฟังหมอว่าไม่เห็นมีใครตายเลยวันนี้ไม่เห็นไม่เห็นมีใครตายจากการขาดแคลเซียมเลย เพราะว่าอะไร ในกลไกของร่างกายเราครับมีต่อมพาราไทรอยด์ตรงคอเนี่ยครับผมครับ ต่อมพาราไทรอยด์มีหน้าที่อะไรมีหน้าที่ปรับแคลเซียมในกระแสเลือดนะครับให้มันเป็น แปดจุดห้า เสมอๆทำงานคู่กันฮอร์โมนเอสโตรเจน นะครับมันก็เลยเห็นว่าเฮ้ยคุณกินแคลเซียมไม่ถึงสี่ร้อยนะเดี๋ยวร่างกายเราตายนะร่างกายเราตายว่าแล้วก็ไปสลายเอาแคลเซียมออกมาจากกระดูกมาใช้ สี่ร้อยมิลลิกรัม ทำให้แคลเซียมในกระแสเลือดเป็น แปดจุดห้า เหมือนเดิม ทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นหัวใจแข็งแรงขึ้น กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นแล้วก็เส้นประสาทแข็งแรงขึ้นเพราะฉะนั้นเราตายไหมครับ ไม่ตายครับเราแข็งแรงครับแข็งแรง สังเกตไหมครับนั่นคือกลไก automatic ของร่างกายเราแต่ที่จะมีปัญหาก็คือ กระดูกสิครับจำได้ไหมครับ เอฟ ซี มันถูกดึงทุกวันน่ะดึงแล้วกระดูกมันจะพรุนไปเรื่อยเห็นไหมครับถ้าเกิดเราไม่ต้องการให้มันดึงกระดูกตรงนี้สี่ร้อยมิลลิกรัมน่ะเราก็กินแคลเซียมข้าวโพดเข้าไป แคลเซียมข้าวโพดคืออะไร แคลเซียมข้าวโพดคือแคลเซียม L-threonate แต่จริงๆแล้วในนี้ เขาไม่ได้มีแคลเซียม L-threonate ตัวเดียวนะครับมีแคลเซียม amino acid chelate แต่มันเป็นองค์ประกอบรวมกันทั้งสามส่วนมีคุณประโยชน์ในการเสริมสร้างกระดูกและข้อให้แข็งแรงทั้งนั้นนะครับไอ้ตัวเนี้ย มันต่างจากแคลเซียมทั่วไปที่โรงพยาบาลให้มาอย่างไร นั่นเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตแคลเซียมคาร์บอเนตทำจากอะไรทราบไหมครับทำจากหินปูนและกระดูกครับผมครับ ละลายน้ำได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมครับเพราะฉะนั้นหนึ่งเม็ดพันมิลลิกรัม ให้แคลเซียมสุทธิหกสิบเองนะครับ นั่นคือเหตุผลว่า ใครกินแคลเซียมตามทั่วๆไปแคลเซียมคาร์บอเนต กินแล้ว ไม่ยอมหายสักทีกระดูกไม่ยอมหายพรุน ก็เพราะมันใช้ไม่ได้ไงครับแล้วจะแก้สามชิ้นนี้มันแข็งแรงทำยังไง เมื่อกี้หมอบอกแล้วว่าไอ้ตัวเนี้ยที่มันเสื่อมเนี่ยมันเกิดจากกระดูกมันพรุนจำได้ไหมครับ แล้วมันพรุนเกิดจากอะไรเกิดจากเรากินอาหารที่มีแคลเซียมสุทธิไม่พอไง ก็คือปวดหลังพอมันเสื่อม ตัวนี้เสื่อมเสื่อมเสื่อมเวลานั่งหลังค่อมหรือยกของหนัก มันก็จะปิ้นอย่างนี้ครับไปทับเส้นประสาทขาแบบนี้ ก็จะร้าวลงขาปื๊ด พอเราได้นอนพักผ่อนก็สักพักหนึ่งก็ ยุบลงครับ แต่ไม่ได้ยุบทันทีนะ สามสี่ ชั่วโมง พอยกของหนักอีกปื๊ด เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ไม่แข็งแรง โรคนี้ไม่มีทางหายขาด การผ่าตัด ไปผ่าตัดเอาตัวนี้ออกเฉยๆครับผมครับ ที่มันทับออก แต่ตัวนี้ ไม่ได้แข็งแรงขึ้นนะครับจำดีๆนะครับ เอฟ ซี เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ต้องทำตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แข็งแรงขึ้นแล้วทำยังไงให้ตรงนี้มันแข็งแรงขึ้นหมอพิเชษฐ์บอกแล้ว กระดูกคุณมันเกิดจากร่างกายเรากินแคลเซียมสุทธิไม่เพียงพอเราก็กินแคลเซียมข้าวโพดเข้าไปแคลเซียมข้าวโพดเข้าไปเสริมตรงไหน ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ พอมันเสริมตรงนี้ตรงนี้แข็งแรงขึ้นเป็นไงครับ มันก็รับหนักได้ดีขึ้น มันก็กดแล้วก็ไม่ปิ้นไง ขณะเดียวกันน่ะหมอให้กิน ยู ซี ทู ด้วยคอลลาเจน type ทูจำได้ไหมครับ เอฟ ซี คอลลาเจนชนิดที่สองนะครับเสริมสร้างตรงนี้ให้มันแข็งแรงขึ้น มันเป็นนางเอกเสริมตรงนี้แคลเซียมข้าวโพดเป็นพระเอกเสริมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ใครที่เป็นปวดหลังปวดหลังร้าวลงขานะครับจะอื่นใดนะครับจะผ่าไม่ผ่าจะทำอะไรก็ตามนะหมอพิเชษฐ์ไม่ห่วงเลยนะครับหมอขออย่างเดียว สามข้อแรกต้องทำให้ได้ หนึ่งนั่งตัวตรง สองอย่ายกของหนักและกินแคลเซียมข้าวโพดกับ ยู ซี ทู ให้เพียงพอทุกๆวัน อันนี้คือสาระที่สำคัญมากเพราะว่ามันเป็นองค์ประกอบหลักในการทำให้กระดูกสันหลังมันแข็งแรงขึ้นหลังจากนั้นแล้วเนี่ยใครจะไปผ่าตัดหรืออื่นใดเนี่ย ก็ทำได้เลย การรักษาเนี่ยทำยังไงบ้างเมื่อกี้หมอขอไว้นะครับหนึ่งนั่งตัวตรงๆ เอฟ ซี จำดีนะครับ ใครเป็นปวดหลังปวดหลังร้าวลงขานะจะให้หายนะครับหนึ่งนั่งตรงๆสองอย่ายกของหนัก สามถ้าเกิดปวดหลังกินยาแก้ปวดกับนอนชันเข่าขึ้นไว้นะครับ เอาหมอนหนุนหลังเข่านะครับปวดหลังอย่าหนุนหลังนะ เอฟ ซี และกินแคลเซียมข้าวโพดกับ ยู ซี ทู ทุกวัน และทำห้าข้อนี้แล้วไม่หายนะครับ หนึ่งถึงสอง เดือนไม่หายค่อยพิจารณาการผ่าตัดนะครับ เอฟ ซี จำดีๆนะครับ แต่ข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดมีสามข้อ เอฟ ซี ดูดีๆนะครับทานยารักษาเต็มที่แล้วไม่หาย ทานยารักษาเต็มที่ไม่หายเนี่ยในความหมายของหมอพิเชษฐ์คืออะไรยามีสามอย่างนะครับยาแก้ปวดนะครับส่วนแคลเซียมข้าวโพดกับ ยู ซี ทู เป็นอาหารแต่มันต้องแก้ด้วยนะครับไม่ใช่กินยาแก้ปวดอย่างเดียวไม่หายสอง กล้ามเนื้อขาอ่อนแรงหรือชาเนี่ยต้องผ่าตัดแสดงว่าไปทับเส้นประสาทขาเต็มที่แล้วหรือสามมีขาลีบแล้วการที่ขาลีบแสดงว่ามันไปกดอย่างเงี้ยแล้วมันไม่คืนนะครับมันไม่ยุบกลับคืนนะครับมันกดตลอดเวลา อันเนี้ยต้องผ่าตัดนะครับถ้าเกิดมันยังขาไม่ลีบขาไม่อ่อนแรง ยังไม่ต้องผ่าตัดนะครับแล้วบอกมันปวดมากทำไมหมอก็นอนพักครับผมนอนพัก สองสาม อาทิตย์ ทำไมต้องนอน สองสาม อาทิตย์ก็เพราะว่าจะต้องให้หมอรอกระดูกเนี่ย มันคืนตัวครับผมครับมันคืนตัวกลับคืนไปแบบนี้ครับผมเห็นมันคืนตัวไหมครับ ต้องนอนให้มันคืนตัวครับตอนที่มันปวดมันปวดอย่างนี้ครับมันทับอย่างนี้เราต้องนอนให้มันคืนตัวนะครับผมครับถ้าเรานั่งมันก็ปิ้นแบบนี้ถ้าเรานอนมันก็คืนตัวแบบนี้ครับผมครับ ถ้าเรานอนอ่ะมันก็ไม่กระดูกสันหลังมันไม่รับหนักครับผมครับยิ่งนั่งหลังค่อมมันยิ่งอย่างเงี้ย ยิ่งนั่งหลังค่อมมันยิ่งทับอะครับผม มันยิ่งปิ้นแต่ถ้าเรานอนแบบเนี้ย น้ำหนักไม่ไม่ทิ้งที่หมอนรองกระดูกครับมันจะคืนตัวมันจะดีขึ้น นั่นคือหลักในการดูแลเพราะฉะนั้นข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดไม่ใช่ปวดมากๆก็ต้องผ่าตัดไม่ใช่นะครับ เอฟ ซี จำดีๆนะครับปวดมากๆกินยานอนพักครับมันจะหาย หลังเสื่อมปวดสะโพกกินตัวไหนดีคะ หลังเสื่อมปวดสะโพกอันเนี้ยเมื่อกี้หมออธิบายแล้วเนาะเกิดจากเกิดจากกระดูกสันหลังพรุน พอพรุนเสร็จปุ๊บเนี่ยทำให้กระดูกสันหลังเสื่อม อันเนี้ยเป็นเรื่องสำคัญมาก ถ้าเรารู้ว่ามันเกิดจากเรากินอาหารมีแคลเซียมสุทธิไม่พอเราก็ต้องกินอาหารที่มีแคลเซียมให้พอ กระดูกสันหลังเสื่อมเกิดจากกระดูกสันหลังพรุน กระดูกสันหลังพรุนเกิดจากกินแคลเซียมสุทธิไม่พอ ถ้าเรากินแคลเซียมสุทธิพอกระดูกจะหายพรุน พอพรุนอาการเสื่อมจะดีขึ้น และหลายคนบอกว่ากระดูกสันหลังเสื่อม เสื่อมแล้วเสื่อมเลย พรุนแล้วพรุนเลย แก้ไขไม่ได้ เป็นความรู้ที่ ผิดครับ กระดูกมีชีวิตครับ กระดูกมีชีวิต เพราะฉะนั้นมันพรุนได้ มันก็หายพรุนได้ ถ้ากระดูกพรุนไปแล้วทำไงครับคุณหมอ อืม ก็ไม่ยาก พรุนแล้วช่างมัน อย่าไปกลัว มันพรุนอย่างนี้ใช่ไหมครับ มันพรุนแล้วก็ทำให้มันหายพรุนสิ เออ หมอพูดง่าย พรุนแล้วทำให้มันหายพรุนแล้วทำไง ก็กลับไปสู่ความรู้เรื่องเดิมตะกี้ ก็คือมันพรุนเกิดจากเรากินอาหารที่มีแคลเซียมไม่พอ ถ้าอยากให้มันหายพรุน ก็ง่ายนิดเดียว ก็กินแคลเซียมให้พอซะ มันก็หายพรุนเอง เวลาขยับตัวทำไมถึงมีเสียงดังคะ มันเกิดจาก เอ็นครับผมครับ มันเกิดจากเอ็น เอ็นรอบ รอบกระดูกสันหลังนะครับ มัน มันขัดกันนะครับ พวกนี้เกิดจากการที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย พอเราขยับตัวมันจะดังกึดกัด กึดกัด ถ้าออกกำลังกายทุกวันปัญหาเสียงดังตามข้อตามกระดูกสันหลังจะไม่มีนะครับ อย่าลืมออกกำลังกายนะครับ ทุกวันนะครับ วันละหนึ่งชั่วโมงหลังอาหารเย็นนะ อย่าลืมนะครับ เริ่มกินแคลเซียมอายุเท่าไหร่คะ <coughs> ปกตินะครับ ถ้าจะชัวร์ๆนะ ตั้งแต่สิบห้าขวบขึ้นไปนี่กินได้เลย กินเลยเหรอหมอ ถ้ายังไม่ยังไม่ยังไม่เริ่มต้นกิน step ที่สองอายุสี่สิบต้องกินเลยครับ สี่สิบต้องกินแน่ๆ คนเราขาดแคลเซียมตั้งแต่เราหยุดกินนม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรเริ่มต้นกินแคลเซียมแต่อายุสิบห้าขวบขึ้นไป แต่ถ้าเรายังไม่อยากจะกินก็ไม่มีปัญหาอะไร เพราะแคลเซียมมันสะสมในกระดูกยังเยอะอยู่ไงครับ มันยังมีให้ดึงมาอยู่ได้ ก็ไม่เป็นไร แต่สี่สิบนี้ไม่ได้นะครับ สี่สิบนี้ไม่ได้ต้องเริ่มต้นกินแล้วครับผมครับ อย่าลืมนะครับ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงเนี่ยไม่ได้เลยครับ สี่สิบนี่กระดูกพรุนไปแล้วครับผมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นคุณผู้หญิงเนี่ย สี่สิบต้องเริ่มกินแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ปวดแค่หลังค่ะ อันนี้ถ้าปวดแค่หลังนะครับ แสดงว่าเป็นกล้ามเนื้อหลังกับเอ็นหลังอักเสบนะครับ อันนี้แก้ง่ายครับผมครับ นั่งตัวตรงๆ แล้วอย่ายกของหนักเท่านั้น แล้วกินยาแก้ปวดธรรมดาก็หายแล้ว อันนี้แก้ง่ายครับผมครับ แต่ถ้าเกิดนั่งหลังตรงไม่ได้ อาการปวดหลังจะไม่หายนะครับ ลองดูนะครับ ปวดหลังลงเข่าหลังงอ นั่นแหละคือปัญหาครับ ปวดหลังร้าวลงขา จะให้หายขาดได้จะต้องทำข้อที่หนึ่งให้ได้ หนึ่ง นั่งตัวตรงๆเหมือนหมอพิเชษฐ์ สอง อย่ายกของหนัก แล้วกินยาแก้ปวดเสริมเข้าไปได้ นอนชันเข่าขึ้นได้นะครับ ให้ทำแบบนี้ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ย มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ขอให้อายุยืนยาวถึง เก้าสิบ ปีแข็งแรง แล้วพบกันขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีอายุยืนยาวถึง เก้าสิบ ปีแข็งแรงนะครับ มีปัญหาอะไรถามหมอพิเชษฐ์หน้าโปรไฟล์ไว้ก่อนเลยนะ แล้วพบกันอาทิตย์หน้าสองทุ่มนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ท่านมีปัญหากระดูกพรุนแฝงอยู่ แคลเซียมเม็ดเนี่ยสามารถที่จะเสริมกระดูกได้จริงนะครับ แคลเซียมเนี่ยเขามีนามสกุลของเขาอยู่ ถ้าเกิดนามสกุลถูกชนิดของเขาก็สามารถเสริมกระดูกได้ อาหารในบ้านเราปัจจุบันนี้ไม่มีแคลเซียมน้อยมากเลยนะครับ คนเราต้องการแคลเซียมวันละ แปดร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัมทุกๆวันนะครับ